มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ขอบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อกรุณาทราบจำนวน สาม เรื่องดังนี้ เรื่องแรก ด้วยจังหวัดสกลนครมีประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า นั้น มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมเข้าทำการช่วยเหลือ โดยปฏิบัติภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ในห้วงที่ผ่านมามีการดำเนินการดังนี้ จัดชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนขุนภักดี ยี่สิบเก้า ร่วมกับโรงพยาบาลค่ายกิศรีวรา อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านและจิตอาสา ลงพื้นที่เคาะประตูบ้าน สร้างการรับรู้ข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับวัคซีนโควิด สิบเก้า และรณรงค์ให้ลงทะเบียนหมอพร้อม เพื่อขอรับการฉีดวัคซีนป้องกัน เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ภายในหน่วยทหาร ชุมชนรอบค่าย และชุมชนรอบพระตำหนักภูพานราชนิเวศ ผลการปฏิบัติในห้วงที่ผ่านมาดำเนินการแล้วจำนวน ยี่สิบ ครั้ง สามารถสร้างการรับรู้และแนะนำให้ประชาชนลงทะเบียนรับวัคซีนได้ยอดสะสมจำนวน สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม ครัวเรือน รวม เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบสี่ คน นำกำลังพลจิตอาสาร่วมบริจาคโลหิต จิตอาสาเพื่อชาติ ให้กับสภากาชาดจังหวัดสกลนครจำนวน สิบสาม ครั้ง จำนวน ห้าร้อยสามสิบเก้า นาย โลหิตรวม สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ ซีซี จัดตั้งชุดบริการประชาชน เปิดตู้ปันสุข แบ่งปันความสุขให้กับประชาชน โดยผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า พร้อมด้วยคณะนายทหาร และสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขามณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ได้นำข้าวสารอาหารแห้งและน้ำดื่มไปใส่ตู้ปันสุข อีกทั้งโครงการทหารพันดีมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ได้นำผลผลิตทางการเกษตรที่ได้มาแจกจ่าย นอกจากนั้นยังมีผู้ใจบุญที่เดินทางสัญจรผ่านมาร่วมบริจาคสิ่งของอย่างต่อเนื่อง เป็นการแบ่งเบาภาระให้กับประชาชนในสถานการณ์ระบาดโควิด สิบเก้า เป็นอย่างดี จัดกิจกรรม Army Delivery มีแล้วแบ่งปัน โดยชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า เดินทางไปยังชุมชนรอบค่ายกิจศรีวรา เพื่อนำข้าวกล่องและน้ำดื่มจำนวน สองร้อย ชุด ส่งความห่วงใยพร้อมแรงใจถึงหน้าบ้านประชาชนที่ได้รับผลกระทบการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ให้มีความอุ่นใจอิ่มท้อง พร้อมกันนี้ชุดแพทย์เดินเท้าจากโรงพยาบาลค่ายกิจศรีวรา ได้เยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงเพื่อตรวจสุขภาพ และพบปะพูดคุยสร้างขวัญกำลังใจ พร้อมสร้างการรับรู้การป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ให้กับผู้ป่วยและผู้สูงอายุ ดำเนินการเพื่อตรวจความพร้อมด้านกำลังพลและยุทโธปกรณ์ เพื่อเตรียมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ โดยศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตเจ็ดสกลนคร ได้อบรมให้ความรู้การใช้เครื่องมืออุปกรณ์ การช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุภัยพิบัติ และโรงพยาบาลค่ายกิติศรีวราสาธิตการส่งกลับสายแพทย์ เมื่อมีผู้ป่วยที่ประสบเหตุในสถานการณ์ปัจจุบัน ที่มีการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ให้กับกำลังพลกองร้อยบรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ได้มีความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติตามแผนบรรเทาสาธารณภัยกองทัพบกต่อไป เรื่องที่สอง สถานการณ์ปัจจุบันจังหวัดสกลนครมีผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดสีแดง คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสกลนครได้ขอรับการสนับสนุนอาคารในพื้นที่ค่ายกิติศรีวรา เพื่อจัดตั้งเป็นโรงพยาบาลสนามในการรองรับผู้ป่วย ในการดูแลของสาธารณสุขจังหวัดสกลนคร ในการนี้ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมหารือและลงพื้นที่ตรวจอาคารสถานที่ เพื่อเตรียมเพื่อจัดตั้งเป็นโรงพยาบาลสนามจำนวนสองแห่งได้แก่ อาคารศูนย์การเรียนรู้กรมทหารราบที่สาม สามารถรองรับผู้ป่วยจำนวน สี่สิบ เตียง และพื้นที่อาคารโรงนอนของมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า สามารถรองรับผู้ป่วยจำนวน ห้าร้อย เตียง และสามารถขยายเป็น หนึ่งพัน เตียง ตามแผนของสาธารณสุขจังหวัดสกลนคร เมื่อสถานการณ์ฉุกเฉินจำเป็น การดำเนินการที่ผ่านมาหน่วยได้นำกำลังพลจิตอาสา ช่วยเหลือขนสิ่งของที่จำเป็น จัดเตรียมความพร้อมของสถานที่ พร้อมจัดเจ้าหน้าที่รักษาการดูแลความปลอดภัยสถานที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางนี้ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า คณะนายทหาร พร้อมด้วยสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขามณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ตลอดจนหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ได้นำสิ่งของต่างๆ มอบให้เจ้าหน้าที่ประจำโรงพยาบาลสนาม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันมีผู้ป่วยเข้ามารับการรักษายอดสะสมณวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สามร้อยแปดสิบห้า คน หายป่วยสะสมจำนวน สองร้อยหกสิบเก้า คน อยู่ระหว่างการรักษาจำนวน เจ็ดสิบสอง คน เรื่องที่สาม มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า จัดโครงการค่ายเยาวชนส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สอง รุ่น รุ่นละ สามสิบ คน โดยมีเยาวชนจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสกลนคร และมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร เข้ารับการฝึกอบรมณสโมสรนายทหารสัญญาบัตรค่ายกิติศรีวรา โดยมีการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการเสริมสร้างอุดมการณ์รักชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ การทำความดีเสียสละเพื่อส่วนรวม มีหัวใจจิตอาสา ตามตัวแบบทูลปรัชญาเพื่อความมั่นคง การสร้างการรับรู้และการปฏิบัติตนตามมาตรการการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทั้งนี้เยาวชนได้เดินทางไปมอบสิ่งของให้กำลังใจเจ้าหน้าที่แพทย์ พยาบาล โรงพยาบาลสนามมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า โรงพยาบาลสนามโรงแรมภูพานเพลส เติมสิ่งของตู้ปันสุขณจุดบริการประชาชน และลงพื้นที่รณรงค์เสริมสร้างการรับรู้ การป้องกันการแพร่ระบาดตามมาตรการของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า พร้อมมอบสิ่งของให้กับประชาชนชุมชนรอบค่ายกิติศรีวรา หลังจากเสร็จสิ้นการฝึกอบรมได้มอบใบประกาศเกียรติบัตรให้แก่ผู้เข้ารับการฝึกอบรม สำหรับการอบรมในครั้งนี้ได้ดำเนินการภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ขอจบการบรรยายสรุปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ